มาดูเกณฑ์สุดท้าย ของครั้งที่ 24 ก็คือ 164 เรื่องโชติกะตรงนี้ ก็หลังจากที่สองพี่น้องนี้มาเกิดแล้ว พี่ชายคือ ตั้งความปรารถนาบรรลุ ธรรมที่ปัจเจกพระเจ้า ถึงหรือเห็นก็เลยบรรลุพระอรหันต์ไปก่อน ก็อยู่ในช่วงของพระเจ้าองค์ก่อนองค์นู่นน่ะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าน้องชายไม่ได้ตั้งความปรารถนาที่จะบรรลุ มรรคผลนิพพานก็เลยยังไม่ได้บรรลุ ก็เลย อยากทำบุญ ก็ไปหาพี่ชายทำไงก็เลยจะสร้างพระคันธกุฎี ก็ตอนสร้างตอนนั้นน่ะเห็นไหมมันอยู่ใน เรื่องเมนกะก็มีเมนกะแต่เข้าไปขอทำด้วยแล้วไม่ยอมให้ทำ เมนกะก็เลยไปสร้างอย่างอื่นแทน อันนี้เขาสร้างเสร็จแล้วก็จะทำการฉลอง ก็คือเอาพวกรัตนะต่างๆมาโปรยไว้ ใครที่มา ไหว้พระเจ้าหรือมาแล้วแต่หยิบเอารัตนะไปได้เลย คือให้ใช้มือหยิบเท่านั้นห้ามใส่อะไรเอาออกไป มาแล้วก็หยิบติดมือไปได้ ห้ามเอากระเช้าหรือภาชนะต่างๆก็คือโปรยลงจนถึงกี่ครั้งอ่ะ3 ครั้งเลยมั้งก็หมดโปรยจนขนาดถึงเข่าเนี่ย ก็ยังหมดนะก็แปลว่าคนก็ต้องการเหมือนกันในปัจจุบันก็แบบนั้น ใช่ไหม เนี่ย แล้วไฮไลท์ก็คือ ก็อันว่ากุฎุมพีนั้นทำไม คือตั้งไว้แล้วหรือวางไว้แล้วซึ่งอนัคขมณีรัตนังซึ่งรัตนะคือแก้วมณี อันหาค่าไม่ได้ ติปุสะมะตังมีผลแตงโม เป็นประมาณปาทมูเร ในที่ใกล้แห่งพระบาทสถุของพระศาสดานะครับถึงเกณฑ์ของเราตัวนี้ กีระได้ยินว่า เอวังโยกจินตนังขมะอนาความคิดอย่างนี้ ว่าเปิดมาถึงตรงนี้ ติตินามะนี่คือตัวประธานนะ เชื่อนะความอิ่มเชื่อนะความอิ่ม นะภวิสติจักไม่มีแล้วก็แก่ไทยชนะนังแก่ชนทั้งหลาย โรโอโรเกนตานังผู้แลดูอยู่มณิปพังซึ่ง รัศมีแห่ง แก้วมณีหรือซึ่งรัศมีหรือซึ่งแสงสว่างแห่งแก้วมณี ปภายะสถิงกับด้วย กับด้วยอะไรกับด้วยพระรัศมี สุวรรณวนายะมีวรรณะเพียงดังมีสีเพียงดังสีแห่งทอง สรีระโตจากสรีระสตุของพระศาสดาอีกครั้งหนึ่งเชื่อนะความอิ่มจะไม่มีแก่ชนทั้งหลายผู้แลดูอยู่ซึ่ง แสงสว่างแห่งแก้วมณีกับด้วยแสงสว่างมีสีเพียงดังสีแห่งทอง จากสรีระของพระศาสดา อิติดังนี้พระสิทธิ์ได้มีแล้ว อาสะ กุตุมิกสะแก่กุดุมพีนั้น จะแปลว่าแสงสว่างหรือรัศมีก็ได้นะพระพาตัวนี้ ตัสมาเพศนั้นโสกุตุมิโกรกุดุมพีนั้นอากาสิได้กระทำแล้วเอวังอย่างนั้น มหาชโนปิแม้ว่ามหาชนอติตวะผู้ไม่อิ่มแล้วเที่ยว เอาโอโรเกสิแลดูแล้วอเถกัตถิวสังครั้งนั้นในวันหนึ่ง เอโกมิจฉาทิฏฐิกะพระมโนอนุพราหมณ์ผู้มีความเห็นผิดคนหนึ่ง จินตตวาคิดแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่ามณีรัตนังอัมวรัตนะคือแก้วมณีมากคังอันมีค่ามาก พระมณีนะอันนี้พราหมณ์ใครเนี่ย กุตุมิโกนะกุตุมิเกนะอันกุดุมพี นิคิตัง วางไว้แล้ว ปาทมูเรณที่ใกล้แห่งพระบาทสัตถุของพระศาสดา อาหารว่าเราหริสามิจักนำไป นั่ง ก็โยกมณีรัตนัง ซึ่งรัตนะคือแก้วมณีนั้นอิติดังนี้ ก็คันตวาเข้าไปแล้ววิหารังสู่วิหาร ปาวิสิได้เข้าไปแล้วอันตเรโดยระหว่าง ได้เข้าไปแล้วโดยระหว่าง มหาชนะสะแห่งมหาชน สัทธารังวันที่ตุงอาคตสะผู้มาแล้วเพื่ออันถวายบังคมซึ่งพระศาสดา กุตุมิโกรว่ากุดุมพีนี่แต่ว่ากุดุมพี รู้ แต่ว่าไม่ได้ห้ามสำนักเขตวากำหนดแล้วอิติว่า ยังโยกพรามโนเข้ามาเอาพรามนี้คณิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันถือเอามณีซึ่งแก้วมณีตั้งแต่โหติมาคุภะย่อมเป็นดังนี้ ปวิสนากาเลนะเอวะโดยอาการแห่งการเข้าไปนั้นเทียวตัสสะพรามณสะของพราหมณ์นั้น จินเตสิคิดแล้วอิติว่า อโหวตะโอหนออายังพรามโนพราหมณ์นี้นักคันไหยะไม่พึง ถือเอาอิติดังนี้โสปิพรามโนพราหมณ์แม้นั้นนี่สัทธารังวันทันโตยะ ราวกับว่าถวายบังคมอยู่ซึ่งพระศาสดาก็เป็นอุมาวิเศษนังตัวประธานได้ ราวกับว่าถวายบังคมอยู่ซึ่งพระศาสดาตเปตวาวางไว้แล้วหัตถังซึ่งมือปาทะมูเรที่ใกล้แห่งพระบาท เคตวาถือเอาแล้วมณีซึ่งแก้วมณีแล้วก็กัตวากระทำแล้วโอวติกายะ ในเกลียวผ้า แล้วก็ปกมิหลีกไปแล้ว กุตุมพิโกรว่ากุดุมพีณอสขิไม่ได้อ่านแล้วจิตตังปาสาเทตุงเพื่อยังจิตให้เลื่อมใสตัสมิงพรามเนในพรามนั้น ก็โสกุตุมิโกว่ากุดุมพีนั้นอุปสังมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสตรังซึ่งพระศาสดา ธรรมกถาวสานีในการเป็นนิสลงแห่งธรรมกถา อาหะกราบทูลแล้ว ถึงตรงไหน อิติว่า นี่ถึงตรงนี้กราบทูลแล้วอิติว่าตรงนี้ เปิดยาว คือจะเป็นการเล่าเรื่องกราบทูลแล้วอิติว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ประธานคือสัตตรัตนานินี่ประธานอยู่นี่นะ อันว่ารัตนะทั้งหลายเจ็ด นี่ มยานข้าพระองค์ โอกินานิโปรยลงแล้ว โอทินาโดยท่องแถว ชันนุมัตเตนะมีเข่าเป็น ประมาณ แล้วก็ปริขิปิตวา แวดล้อมคันตกุติงซึ่งพระคันธกุฎี ติกตุงสามครั้ง ฉะนั้นปริขิปิตวาตัวนี้แปลทีหลังนะแปลทีหลังตัวตาปัจจัยซึ่งเป็นตัวประธานก็ถือว่าเป็นเกียร์วิเศษในตัวเกียร์กุภาค อันว่ารัตนะทั้งหลายเจ็ด อันเราโปรลงแล้วโดยทองแถวมีเข่าเป็นประมาณล้อมนี่ซึ่งพระคันธุดี7ครั้ง แล้วก็ อาคาโตนามะเชื่อรับความอาฆาตชเนสุในชนทั้งหลาย คันหันเตสุผู้ถือเอาอยู่ ตานิรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายเหล่านั้น หน้าโหสิไม่ได้มีแล้วมีแก่ข้าพระองค์คือใครจะเอาไปก็ได้ ใครเอาไปจิตตังอมจิตนี่ประสิทธิเลื่อมใสแล้วนั่นเทียว หรือผ่องใสแล้วนั่นเทียวพิโยพิโย ยิ่งยิ่งก็พิโยสองตัวนี้ก็เป็นเกียร์วิเศษในเกียร์กุภาคปณะแต่ว่าอัจฉะในวันนี้ วันนี้ทำไม อาหังขึ้นประธานมาคืออาหัง เกียร์กุภาคคือนี่ณอัสขิงด้านล่างแต่ว่าในวันนี้อาหังว่าข้าพระองค์จินตวาคิดแล้วติว่าอโหวตาโอ้หนอ เสียใจมาก ยังพระมโนพรามนี้ณคันหายะไม่พึงถือเอามณีซึ่งแก้วมณี อิติดังนี้ ตัสมิงพระมเนคันเมื่อพราหมณ์นั้น มณิงอาทยคเต ถือเอาซึ่งแก้วมณีไปแล้ว อาทยะเป็นสมานะในคเตหรือจะเป็นปุพพะก็ได้คันเมื่อพราหมณ์นั้นถือเอาซึ่งแก้วมณีไปแล้วณอัสขิงเราขึ้นมาทานอาหารตั้งแต่ข้างบนแล้วตรงนี้ไม่ต้องขึ้นมาใหม่ณอัสขิงไม่ได้อ่านแล้ว จิตตังปาสาเทตุงเพื่อยังจิตให้เลื่อมใสอิติดังนี้ สถานพระสัตดาสุตวาทรงสดับแล้ววัจนังซึ่งคำตัสสะกุตุมพิกัสสะของกุตุมพีนั้น อัฏฐาสิได้ทรงประทานแล้วในยังซึ่งในอิติว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสก ตวังอันว่าท่านณสโกสิย่อมไม่อาจ แล้วก็ กาตุงเพื่ออันกระทำ แล้วก็ไปหาข้างหน้านี่ก็คืออัตโนสันติกัง ก็ยกวัตถุเข้ามาย่อมไม่อาจเพื่ออันกระทำ วัตถุ ซึ่งวัตถุ สันนิการเป็นของมีอยู่อัตโนของตนอปริหิชเนหิอนา หระนิยะอนาหระนิยัง ย่อมไม่อาจเพื่อกระทำซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของตน อนาหระนิยังตัวนี้ให้แปลเป็นวิกติกมะในการตุงนะ ให้เป็นของอันชนทั้งหลายเราอื่นไม่พึงนำไป นานุไม่ใช่หรือ ดูกรบาสกอันว่าท่านย่อมไม่อาจเพื่ออันกระทำซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของตน ให้เป็นวัตถุอันชนทั้งหลายเราอื่นไม่พึงนำไปไม่ใช่หรือปริหิยกเชนหิเข้ามาเป็นอนะพิจกตาในอนาหระนิยังอนาหระนิยังก็เป็นวิกติกรรมในกาตุง ยังไม่อาจเพื่ออันกระทำซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของตนให้เป็นของอันชนทั้งหลายอื่นไม่พึงนำไปไม่ใช่หรือดังนี้ โสปตุวิโกพระกุฏพีนั้นทัตวาตั้งอยู่แล้วสัทธราทินะนเย ในอันพระศาสดาทรงประทานแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธรังซึ่งพระศาสดา แล้วก็อากาสิได้กระทำแล้วปัตถนังซึ่งความปรารถนาอิติว่า ให้แปลตัวประธานตรงนี้ก่อนนะข้างบนนี่โอ้ ใส่มาก่อนตัวประธานที่พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แปลข้างล่างนี้ก่อนราชาวาอันว่าพระราชาทั้งหลายหรือ โจราวาหรือว่าอันว่าโจรทั้งหลาย อเนกสตาปิแม้มีร้อยไม่ใช่หนึ่ง แปลตัวประธานให้หมดก่อนนี่แม้มีร้อยไม่ใช่หนึ่ง แล้วก็มาแปล สมัฏฐานมะชื่อว่าเป็นผู้สามารถ แปลตัวนี้แปลลำต่อมาชื่อว่าเป็นผู้สามารถ แล้วก็รวบมา นี่ มังอภิภวิตวา ไขตุง เป็นผู้สามารถเพื่ออัน ข่มแล้วซึ่ง ข้าพระองค์ เป็นผู้สามารถนี่อยู่นี่นะ อันว่าพระราชาทั้งหลายหรือว่าอันว่าโจรทั้งหลายมีร้อยไม่ใช่หนึ่งชื่อว่าเป็นผู้สามารถเพื่ออัน ข่มแล้วซึ่ง ข้าพระองค์ แล้วก็ ถือเอาคานิตุงตัวนี้ถือเอาถือเอาอะไร ทัสสิกะสุตตังปิแม้ซึ่ง ได้ อิกะตัวนี้ คืออิกะปัจจัยของตทัสสัตถิตทิแปลว่ามีชื่อว่าผู้สามารถเพื่ออันข่มแล้วซึ่งข้าพระองค์ถือเอาแม้ซึ่งได้มีในชาย สันตกังอันเป็นของมีอยู่มะมะของข้าพระองค์ แล้วตัวนี้ยังไม่แปลนะเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ดูเล่น ให้แปลจบทุกประโยคก่อนค่อยแปลตัวนี้ นี่ชื่อว่าเป็นผู้สามารถเพื่ออันครอบงำแล้วซึ่งหรือข่มก็ได้เพื่ออันข่มซึ่งข้าพระองค์ถือเอาแม้ซึ่งได้มีในชายอันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์แล้วก็มาโหตุจงอย่ามี ประโยคแรกจบไป แล้วก็สันตกังวัตถุอันว่าวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของ มะมะของข้าพระองค์ยกวัตถุมาเป็นประธานอันว่าวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์ อัคคินาปิแม้อันว่าไฟมาไดหตุจงอย่าไหม้ ประโยคที่สองนี่คือกรรมวาจก แม้อันไฟจงอย่าไหม้อาขยบทกรรมวาจก ประโยคที่สามไม่มีตัวประธานเอาข้างหน้ามาช่วย มะมะสันตกังวัตถุอันว่าวัตถุอันเป็นของมีอยู่ของข้าพระองค์ อุทเกนปิแม้อันน้ำมาวิหติจงอย่าพัดไป อันนี้ก็เป็นกรรมวาจกอัคยา แล้วก็ค่อยแปลข้างบนกัตวากระทำอาชะในวันนี้อาทิงให้เป็นต้น อาชะคือการัสมีในกัตวา อาทิงก็เป็นวิกฤติกรรมะในกัตวากัตวาก็เป็นกิริยาวิเศษณะในกริยากุมภาค3ตัวคือใน ไหนในโหนตุ ไดหตุและอุยหตุ กิริยาวิเศษณะในกริยากุมภาค3ตัวกัตวาตัวนั้น อิติดังนี้ สถาปิแม้นพระศาสดาอากาศได้ทรงกระทำแล้วอนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนาอาสะกุตุมิกาสะแก่กุดุมพีนั้นอิติว่า เอวังปัตถิตัปปัตถนา อนุความปรารถนาอันท่านปรารถนาแล้วอย่างนี้โหตุจงมีเถิดอิติดังนี้ โสกุตุมพิโกวะกุดุมพีนั้นกรนโต เมื่อกระทำคันธกุฏิมหังซึ่งการฉลองซึ่งพระคันธกุฎี ทัตวาถวายแล้วมหาทานังซึ่ง ฐานใหญ่ แก่ใครภิกขุสตะสะสะ แก่แสนแห่งภิกษุเท่าไหร่อัฏฐสัตยา68ก็คือเท่าไหร่6,800,000โอ้โห6,800,000ด้วยนะสมัยนี้มีเท่าไหร่เนี่ยถึง600,000ไหม ถวายแล้วซึ่งทานใหญ่ แก่แสนแห่งภิกษุ68แล้วก็ อันโตวิหาเรเอวะในภายในแห่งวิหารนั้นเที่ยว นวมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายหรือตลอดเดือนทั้งหลาย9แล้วก็ อัฏฐาสิตัวนี้แยกเป็นอัฏฐาสิได้ถวายแล้วติจีวรังซึ่ง จีวร3ผืนหรือซึ่งไตรจีวรสเพสังภิกขุนังแก่ภิกษุทั้งหลายทั้งปวง ปริโยสาเนในการปริสุทธิ์ลงรอบ แล้วก็จีวรสาตกาอนาผ้าสาดกเพื่อจีวรทั้งหลาย ผู้พจน์อันว่าผ้าสาดกเพื่อจีวรทั้งหลาย แล้วก็ สหัสสักคณกา เป็นผ้ามีราคา 1,000 เอาเหสงได้มีแล้วสังฆนวกษะภิกขุสะแก่ภิกษุผู้ใหม่ในสงฆ์ คนที่ใหม่ในสงฆ์เพิ่งบวชก็ได้จีวรที่มีราคา 1,000 เพลงนี้ก็จบเท่านี้ พอแกะได้ไหมครับออกมาแบบนี้ ภาค8เราไม่ค่อยได้แปลกันหมด มันไกลมากนอกจากใครจะเรียนประโยค3แล้วแปลภาค8คือภาคแรกเนี่ย สอบผ่านทุกปีเลยแม่กรนึกว่า ให้ผู้ที่ดูทั่วถึงสอบผ่านแต่เพราะว่า ดูตรงนี้ไงดูภาค8เป็นภาคแรกเลย จบออกทุกปีผ่านตลอด ภาคอื่นไม่ต้องดู